Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผมนาย GOS Gamer นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Assassin's Creed Liberation โอเค เรามาเล่นกันเลย เนื้อเรื่องเกมนี้ก็เกี่ยวกับประมาณในช่วง อตอนที่เมืองอเมริกานั้นยังไม่ยังเป็น ของชนเผ่าอินเดียนะฮะ อินเดียแดงอะไรสักอย่างแล้ว อังกฤษได้มายึดครอง อ่าแล้วก็มีก็เกิดการปฏิวัติแบบการปฏิวัติอะไรขึ้นนะฮะ ก็เนื้อเรื่องถ้า ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยในที่นี้เลยนะครับ โอเค เรามาเล่นกันเลย โอเคครับผมขอผมขอปรับเสียงนิดนึงนะครับ โอเค อ่าไปที่ English English General Control อ่า voice เอาสัก ห้า music ห้า โอเค โอเคครับผม โอเค เราจะมาเล่น Story Mode กันนะฮะ โอเค ชื่ออเวลีนนะฮะ Confirm สัญลักษณ์ Assassin เปล่า สัญลักษณ์
Connect with the past.
เชื่อมต่อกับในอดีต
Relive history.
ในประวัติศาสตร์
Using Abstergo's incredible research into genetic memory, Animus gives you the chance to game within the past. The product you have purchased allows you to access the memories of Aveline de Grandpré,
อ๋ออเฟลินเดกรา แกรนเพร
an eighteenth century assassin
คนชื่อฝรั่งมั้งเนี่ย ฝรั่งเศส
caught between two worlds,
ในเรื่องเราก็จะรับบท
fighting
เป็นคนเล่นอเวลินก็คือคนนี้นะฮะ
to find her true purpose.
คนรูปปั้นที่ผ่านมาเมื่อกี้
Make history yours. History is our playground. Animus.
นี่มันคืออะไรอย่าง อะไรนี่ อ่า นี่ก็น่าจะเป็นอเวลีในสมัยตอนเธอยังเด็กๆนะฮะ นี่ก็คงเป็นแม่ของลอน อ่า ไปดูของ อ่า อ่า เจอไก่ อ่า ตาม ตาม นั่น นั่น เครื่องไม้ เออ ทำไมมันโหลดช้าจัง อ่า นั่น แล้วแม่ก็ไม่ดู จำแม่ โอ้ แล้วแม่ก็ไม่ได้ดูลงดูลูกเลยเนาะ แม่ วิ่งไป เอาเบลินวิ่งไป ไก่ก็กระโดด ฮะ มันทำไก่ได้หมด โอเคครับ รู้สึก Assassin ภาคนี้ Liberation เอช ดี ผมก็ไม่ได้เล่นภาคของ Liberation อันเมื่อก่อนนะนะครับ แต่ว่าภาพสวยมาก โอเคครับ เข้าฉากคัดซีน โอ้ เตะเป็นลูกบอลเลย
Perfect for plantation work, monsieur. Look at this one. Hard-working, strong, healthy too.
ขอโทษนะครับ เอ่อ ผมไม่ได้เปิดซับไตเติลแน่เลย อ่า ใช่ อ่า นั่นไง ว่าแล้วเชียว โอเค
As I was saying, monsieur, this one is strong as an ox. It's in good health, and old, not counting the missing toes.
อุ้ย ตัด ตัดนิ้วเท้าเหรอ
Maman?
มาม่า แม่หายไปไหน มองงง ก็มัวแต่วิ่งไกลดันตัวเธอ วิ่งตามจุดไฟ แฟบ ใครตากผ้าตรงนี้เนี่ย แม่ เดิน อุ๊ย
Maman!
มาม่า แม่จ๋า แม่จ๋า <laughs> เฮ้ย เอา อย่า อย่า อย่าบัง อย่าบังเด็กเข้าใจไหม เอา into threat
Maman!
มาม่า อ่ะ แม่จ๋า เอา
Pardon, madame.
ขอโทษครับ ขอโทษมาดาม
You there! Bantling pest! I'll have you arrested!
อ้าว จะจับ เอ้ย อ้าว เฉย จับเฉย อ้าว รังแกเด็กผู้หญิงนะเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่ข่มเหงกับผู้หญิงเนี่ย นั่น อ้าว คัดซีนโตเลย มาเจอ อืม เคาน์เตอร์ กด E เคาน์เตอร์ อืม อืม กดที่ซ้าย attack มา มา เดี๋ยวโชว์ สเต็ป E เคาน์เตอร์ เอื้อ เคาน์เตอร์ attack นี่ มา มา come on come on let's let's be fun let's fun นี่เสียบคอ อือหือเลือดกระโชยจุ๊บอืมอืมจิ้ม อืมทีเอื้อคอโอ้เถื่อนจริงๆเอาเวลินคนนี้ อ้าว เดินงง เดินเมาเมาอ้าวลิ้นเป็นงู เอ้ย เอ้ย อ๋อ ฝัน อืม
Aveline?
โอ้ นี่น่าจะเป็นแม่เลี้ยงเนี่ย เอาเวลินที่รัก
Ma chérie,
โอ้ คุณตะโกนมาอีกแล้ว
you were shouting again.
นะ ฝัน ฝันร้ายเหรอ
Was it the nightmare?
Oui.
ใช่ค่ะ
Only a dream.
ฝัน ร้าย
I'm sorry to have woken you.
ฉันเสียใจด้วยที่ปลุกคุณ
Ma chérie,
โอ้ ที่รัก
never
ไม่ต้องขอโทษหรอก
apologize. A mother worries,
ฉันก็เป็นแม่ก็เป็นกัง
even a stepmother.
Thank you, Madeleine.
แม่ก็กังวลนะ ถึงแม้จะเป็นแค่แม่เลี้ยง ขอบคุณค่ะมาดาม เอ้ยแต่ขอบคุณค่ะแม่หรือเปล่านะ ดูไม่ทัน
Maman,
แม่จ๋า
do you worry too?
คุณได้คิดถึงฉันไหม
Did you forget me?
คุณลืมฉันหรือยัง
Or are you gone?
หรือคุณตายไปแล้ว มอง หน้าตา
In any case, the night has better uses than sleep.
อ๋อ รู้สึกเหมือนจะแปลว่าไปดูออกไปดูข้างนอก หรือเปล่านะ อือหือชุด เอาแล้ว Let's fight นี่เต็มยศเต็มยศ ผมก็เล่นมานิดนึงแล้วนะฮะ ลองมาเล่นดู เช็คดูแต่ที่ผมเล่นคือก็ขอบอกก่อนนะฮะ ที่มันจะช้าๆอะไรแบบนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะ แต่ผมว่าที่ผมเล่นอ่ะมันเป็นของปลอมนะฮะ ก็ขออภัยด้วย ถ้าผมเล่นของปลอมก็คือแบบ อยากอยาก รู้หลักลองสัมผัสว่ามันเป็นยังไงอ่ะ แต่ว่าคือไม่มีกระตังอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ ขออภัยในที่นี้ด้วย
We have uncovered news of a plantation from which slaves are vanishing. The owners reported their escape, but our network can find no trace of them.
อ๋อ
If you don your slave guise, perhaps you can investigate this mystery from within. A dressing chamber has been prepared for you in a strategic location.
เหมือนให้ ไปสัมไปหา เอ่ อ
From the top of the cathedral, you will see it.
ทาสหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค ผมก็ปีนตามมา สบาย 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 วิ่ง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  เฮ้ย ปีนขึ้นไปเอาเวลิน ปีนปีนเออ โอ้เราอ่าผมเดานะฮะว่า มันรู้แล้วแหละว่ามันปีนขึ้นไปไปดูหอคอยแน่เลย เชื่อ ก็รู้สิเพราะเล่นมาก่อนคิคิ <laughs> โอเคปีนขึ้นไป โอเคเข้าฉาก cutscene ตอนเช้าเลย แม่ โอเคครับ ก็ถึงฉาก cutscene กันแล้วนะ Ubisoft presents a game by Ubisoft Sofia and Ubisoft Montreal. Assassin's Creed Liberation เอช ดี เปิดมาได้อย่างอลังการ New Orleans by Night Sequence หนึ่ง โอเคให้เราลงไปข้างล่างนั้น อ่าโอเคแล้วก็ลงจากตรงนี้ synchronize ก่อน มองดู วิวรอบๆ อุ้ยจ้ะ เหินฟ้าแปะ ปั๊บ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 วิ่งไปวิ่งไป run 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 โอเคให้เปลี่ยนอ๋อ assassin อ๋อมีชุดคุณหนูด้วย อ่ารู้สึก เปลี่ยนไม่ได้ให้เป็นชุดทาสแน่เลยนั่น ฟันแล้วเชียว เดี๋ยวผมขอทดสอบอะไรนิดนึงก่อนนะฮะ อ๋อวิ่งสิ
A delivery will arrive at the plantation.
อยู่ฉาก อยู่
A perfect cover.
ให้อ่าน
Hide in a wagon and follow the cart to discover the location without being seen.
เหมือนให้ไปสอบไปหาโดยไม่ให้คนอื่นจับได้มั้งแป๊บนึงนะฮะขอทดสอบอะไรนิดนึงก่อน อ่าวิ่ง ไม่ต่างนี่นะ โอเคครับอ่ามันให้ไปทางนู้น โอเคปีนปีน อุ๊ย เกือบไปแล้ว โอ้ great อุ๊ยข้ามตัวอุ้ยลง สุดยอด นี่ นี่ assassin ไม่ต้องไม่ต้องมาเป็นนักฆ่าหรอกไปเป็นโจรย่องเบานี่สบายกว่าเยอะ เอ่อผมเคยเล่นอ่าภาค ภาคสองมานะฮะ ภาคสองกับภาคเอ่อ Assassin's Creed มันชื่อว่าอะไรนะ Bra- Bra- เอ่อ Brotherhood อ่ะอ่า รู้สึกระบบการบังคับภาคสามตั้งแต่ภาคสามนี้จะทำง่ายกว่าเดิมนะฮะ อืม จะง่ายกว่าเดิมมาก ระบบการ เล่นอะไรแบบเนี้ยทำง่าย ภาคเก่านี้แบบจะยากนิดนึง แบบการวิ่งการไต่เขาแบบมันจะมีวิ่งแบบทำช้าๆแบบวิ่งเร็วด้วยอ่ะอืม โอ้ยหมูน้อย เฮ้ย เฮ้ยหมูอย่าเมินเราสิตัวเธอ อะ กำ ไม่ยุ่งก็ได้งอน อืม หมู่บ้านเป็นหมู่เป็นบ้านใครแล้วเปล่า อ๋อ ให้ไปตรงนั้น Hide the wagon wagon หรือฟาร์มวิ่งวิ่ง เออโอเค อันดักฟังแน่เลย โอ้ย สีแดงคือเขตต้องห้ามนะ ห้ามให้การเห็นเนอร์ โอเค การ์ดการ์ดการ์ดใจเย็นนะการ์ด ไปแล้วการ์ด เดี๋ยวนะ ให้ไปทางไหนเนี่ย ลงแป๊บหนึ่ง อ๋อ ถือ ถือกล้องผ่านการ์ดอ่ะโถ ก็ทำเป็นอันนั้นตั้งนานเราก็โง่ โอเคครับ หนูเป็นทาสนะ หนูโดนทาสนะคะ โปรดอย่าทำร้ายหนู please don't hurt me โอเค โอเค เราจะมีการมาส่งส่งส่งใส่อะไรเนี่ย เราเป็น ฉันเป็นทาสนะคะ <laughs> ทำเสียง โอ้ย อะไรจะมาส่ง จะมาส่งใส่อะไรเนี่ย เออ ก็เป็นทาสใน ในบ้านเนี้ย เออ เนี่ย เหมือนปัดกวาดเช็ดถูนี่ทำหน้าที่ถือกล่องเนี่ย เออ จะมาส่งส่งส่งใส่อะไรทำไมส่งส่งเนี่ย โอ้ย ขออภัยนะครับ รินภาษาไม่ค่อยแข็งแรง ภาษาไทยทั้งอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ ไม่แข็งแรงทั้งสักภาษา พอเหอะ หยุดพูดเถอะ โอเคครับ เอาถือไปไว้ตรงนู้น
Who are you?
คุณเป็นใครเนี่ย
How did you get past the guards?
เฮ้ย ทำไมคุณผ่านกาดมาได้ไงเนี่ย
We have plenty of trouble here already.
เรามีปัญหา
Don't need no more.
I'm Aveline, a friend.
เอ้ย ฉันชื่ออัลเวลิน
Slaves have been reported escaped, but none has yet reached any safe house.
ฉันเป็น เพื่อน ทาสไม่บอกมาว่ามีการหลบ
My contacts fear the worst.
หนี
If you're a spy, Aveline,
ถ้าคุณเป็น spy เวลิน
you won't find no cause for persecution here. My brothers have vanished, then my aunt.
อ๋อ พี่ฉันหายไป
Today, my youngest sister, Therese. They ain't escaped, as you say. They are taken.
อ๋อ ไม่ได้หลบหนี โดนเอาไป
Besides, Therese would never survive on her own.
I'll find her.
ฉันจะหาหล่อน เอง
If any have trodden through these fields, they must have left tracks.
โอเค เหมือนจะหาให้นะฮะ อืม ให้ climb and scout the area อืม ให้ปีนบนหลังคาแล้วก็ไป scout scout อย่าตกนะ อย่าตก อย่าตก กาดนี่ตาทำมาจากอะไรเนี่ย มองไม่เห็นเลยเหรอเนี่ย โอ้ synchronize โอเค มองรอบๆไป อืม โอเคครับผม investigate the barn สืบสวนตรง ไปหาตรงที่โรงคอกวัว อุ๊ยเจ้าโดดไป โอ้ยเห็นด้วยเว้ย ครั้งแรกเนี่ยที่ เอ ไอ เห็น ไม่มีคนเสร็จเลยสิตัวเธอ เปิดไป นั่นไงเจอแล้ว
Don't be afraid, Therese.
เป็นไรอะ อย่ากลัว อย่ากลัว
I'm a friend.
ฉันเป็นเพื่อน ฉันเป็นมิตร
Who did this?
ใครเป็นคนทำเจ้านายเธอเหรอ
Your master? No.
ไม่ไม่
This son.
ลูกชายของหล่อน
Please help! Be strong. I'll get you to safety.
เข้มแข็งหน่อย
You'll pay for this.
ผมต้องชดใช้เรื่องนี้
Guards, hurry! We've got rats in the barn.
เรามี อ๋อ God bless in the barn มามา เอาอาวุธมา วิชาอืม อาวุธมา เอาอาวุธมา เอาอาวุธ อืม นี่ปักเลย ปักหน้าเข้าให้ เป็นไงล่ะ
This nightmare! I can't take no more!
นี่ฝัน ร้ายเลย
His terror is over, Therese.
ฉันทนอะไรไม่ได้แล้ว
Stay with me.
ความหวาดกลัวนี้จะจบแล้ว
We must hurry.
มากับฉัน อ๋อ ถึงกับเงิบ โอเค เปิด เปิดออก
Aveline, my daughter, wandering alone at dawn.
อเวลิน ลูกสาว ฉัน
Where have you been?
คุณไปไหนมา
After the nightmare, I went to take air.
หลังจากฝันร้ายฉันก็ไปสูดอากาศอะไร
Dear stepmother, I'm grown now.
ประมาณเนี้ย ค่ะ
You needn't worry for my safety.
ไม่ต้องกังวลความปลอดภัยของฉันหรอก
You underestimate the dangers of the world.
ฉัน เดา
If not your safety,
ฉันคาด ความอันตรายในโลกนี้
then to your reputation. Why must you be so headstrong? I wish you would.
อเวลินใส่ชุดนี้สวยมากเลย
In truth, Madeleine, I'm in need of your assistance. I'm afraid it's urgent.
<laughs> What now?
While walking, I was startled by cries of distress.
Following them, I discovered a woman, a slave, badly wounded.
Where is she? I will send help.
She awaits in a wagon outside in the street.
Aveline!
Don't be cross. I knew you'd know the thing to do. I couldn't risk leaving her to perish, or worse.
Or worse! You have already sentenced her to persecution by your very impulsiveness.
เอาละเกิดปากเสียงกันแล้ว แปลไม่ออกแล้วครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ
Very well.
ผม แปลไม่ออก
I will not turn my back now, not that you have left me much choice. I will see that she is treated in utmost discretion.
Ah, thank you, Madeleine.
In the meantime, hurry to town and fetch her new traveling clothes.
ขอบคุณครับมาเด ลีน
Go quickly. We have no time to lose.
เราไม่มีเวลาแล้ว อื้อหือใส่โอ้ใส่ชุดเป็นนาง อื้อหือสวยมากเลย ฉันหลงรัก ฉันตกหลุมรักเธอแล้วอัลเฟลิน ถึงแม้เราจะอยู่คนคนละห้วงกาลเวลา แต่ความรักนั้นก็ยังมี มันก็มีตลอดเวลา อื้อหือถุย เสี่ยวได้ใจ เอ้า เดินข้าม ลืมมอง อีอีเข้าป้าย อันนี้น่าจะเป็นร้านขายของป่ะเนี่ย เอ้า ทำไมไม่เข้าอ่ะ อ๋อ อ๋อโถ ตาถั่วแล้ว ดึงป้ายประกาศออกเพื่อลดค่าหัวนะฮะ อืม ให้ไปนี่ มีสมัดด้วย ไม่มีอาวุธเลยถ้าเป็นชุดคุณหนู แหมใส่ Hidden Blade หน่อยก็ไม่ได้เหรอ เอาเฟลิน โอ้ sorry madam โอเค มาเปลี่ยนชุดแน่เลย เซฟ อ๋อ slave outfit ก็คือชุดของทาส Traveling clothes ชุดเดินทางเหรอ ห้าสิบ โอเค บายแน่นอนครับ โอเค อือฮึ ไงแล้วอ่ะ เอ้า อ๋อ ซื้อ return to the mansion can break โอ้ sorry sir แล้วใครตาม อ๋อ ส่งชุด อ๋อ บริการส่งถึงบ้าน โอเค delivery นะฮะ บ้านหรูมากเลยอะ โอ้ย ทำไม frame rate ต่ำจุงเบย โอเค intertag อืม อร่อยกิน
Aveline,
ออฟเลน
late to lunch and looking ashen again.
โอ้ย มาช้ามื้อเที่ยงนะ
I fear you are not resting enough.
Oh, Papa.
โอ้ ปะปะโอ้พ่อ
I'll take my rest when this life is exhausted.
You will hasten that end at this rate.
ฉันนอนพักเหนื่อย แล้ว
I do fear you are more like your father than is fit for a lady. A chip of the same block. In passing, Monsieur Blanc requests your assistance at the warehouse. I dare say he has work to offer.
Is that all he has to offer? I should think for all his attention, he would request your hand.
ขอโทษนะครับที่ เงียบ
All the same, it's the work that interests me.
คือผมแปลไม่ได้จริง
Philippe.
งง
Oh, dear me. By the turn of this conversation, it would appear I have lingered too long at this table.
conversation เกี่ยวกับ
If you'll excuse me.
อ๋อ ต้องการ
Good day, Papa.
<sighs> There he is gone. I can tell you now, Aveline. I have taken care of everything. Your friend will be safe. If you have any more
อ๋อเหมือนจะ
womanly problems,
วางแผนช่วย ช่วย ทาส
do not hesitate to see me.
อ่า second one full scene อ่าโอเค ไปไหนต่อละเนี่ยอ๋อโอเค เราดูนะ เรา โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย
Running in that pussy like a crash dummy. Bend it over, touch your toe, shake that ass for me. Shake, bounce that ass on the floor, bring it back up. Hit a split on the dick, shout it at up. Bring it back, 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 bring it back. You can act, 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 you can act.